ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่รู้จักใครเลยรู้จักกันกับพี่แค่สองคน แล้วก็พอได้มาทำแล้วก็รู้สึกว่าสนุกค่ะเพราะว่าพวกพี่เขา ต่างวัยต่างอายุกันก็ ตื่นเต้นดีค่ะแล้วก็สนุกมากๆค่ะชื่อขิมนะคะ มาจากโรงเรียนมาพิทยากบินบุรีค่ะ ก็วันนี้ที่มานะคะ เพราะว่าอยากรู้จักเพื่อนใหม่ๆค่ะ เพราะว่าทำกิจกรรมอยู่แต่ในโรงเรียนแล้วเด็กในโรงเรียนมันมีแค่700คนมันก็จะเจอกันคนเหมือนเดิมเพราะว่าเราอยู่โรงเรียนนี้มาตั้งแต่เข้าเตรียมเข้าอนุบาล ก็เลยมาลองหาเพื่อนใหม่ๆหาประสบการณ์ชีวิตด้วยนี่ทาสีนะคะ แล้วก็ขัดแป้นบาร์ค่ะ แล้วก็ไปกบหลุมค่ะ
กบหลุม
<laughs> พูดไม่ถูก
อธิบายนิดนึง
อันนี้ไม่หมายถึงว่าเอาปูนนะคะ ไปกบให้หลุมมันไม่มีให้มันไม่มีหลุม ใช่ไหม
ถนนมันเป็นหลุมเป็นบ่อ
ใช่ค่ะ
สองคุณนุ้นมาช่วยแก้ให้น้องเขาหน่อยสิฮะ
หนูพูดไม่ถูกอ่ะ
ไป กบหลุม
ใช่เป็นไทย